แซลมิ่ง อาร์เอสยู วีซี vs นครนนท์ ศึกการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 สัปดาห์ที่ 4 แข่งขันกันที่สนามกีฬานครปฐมจังหวัดนครปฐมโดยวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 เป็นการแข่งขันในวันที่ 2 ซึ่งมีเกมการแข่งขัน 3 คู่ในเวลา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา จากนั้นในเกมคู่ที่ 2 เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงแซลมิ่ง อาร์เอสยู วีซี ทีมอันดับ 6 ที่ชนะ 1 แพ้ 2 ในชุดส้มพบกับนครนนท์ทีมอันดับ 7 ที่พ่ายมา 3 นัดรวดในชุดน้ำเงิน ซึ่งผลปรากฏว่าเป็นทีมสาวนครนท์ที่เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ทำให้ไล่ตบเอาชนะไป 3-1 เซต 21 25 25 23 25 23 25 20 ปลดล็อกเก็บชัยชนะเป็นนัดแรกได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-23 ในวันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคมนี้จะมีการแข่งขัน 3 คู่ดังนี้ 12 นาฬิกา ทีมหญิง ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ แอร์ฟอร์สพบสวนกุหลาบนนท์ VC 15 นาฬิกา ทีมชาย นครราชสีมาคิวมินซี VC พบเกาะกูดคาบาน่าเอ็มโปรพลัสเดอร์แมนไทยแลนด์ 18 นาฬิกา ทีมหญิง นครราชสีมาคิวมินซี VC พบแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC โดยแฟนลูกยางสามารถรับชมเกมการแข่งขันกันได้แบบฟรีๆ ครบทุกคู่ตลอดทั้งฤดูกาลทางช่อง True ID Volleyball ผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์และกล่อง True ID TV ที่ True ID ที่นี่ที่เดียว